สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบผมนะครับผมเดียนะครับ AB Premium Motor นะครับอีกหนึ่งยอดนิยมของรถ 1 คันค่าย Mercedes-Benz นะครับผมเป็น SUV ฉบับเล็กนะครับผม GLA 250 เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามันจะสวยจ่ายสบายกระเป๋ายังไงนะครับผม W156 นะครับผมหรือ GLA 250 คันนี้ AMG สีดำเดิมจากโรงงานที่สำคัญเป็นรถออก Mercedes-Benz Thailand นะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะครับผมว่านี่คือเจ้า Mercedes-Benz GLA ภายนอกเป็นสีดำนะครับผมถือว่าสีค่อนข้างเคลียร์พอสมควรนะครับผมกระจังหน้าทุกอย่างไฟหน้านะครับถือว่ายังสวยใสอะไรที่ติอยู่นะครับผมไฟหน้านะครับผมเป็น LED นะครับผมเป็นไฟซีนอนนะครับผมก็เดิมจากโรงงานเขานะครับกระจังหน้าเป็นของ AMG นะครับก็คือคันนี้เป็น AMG ทั้งคันนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับล้อแม็กเป็นขอบ 19 AMG นะครับยางติดมาคือมิชลินนะครับตัวสปอร์ต 4 ยางปี 2019 นะครับคันนี้ยางเนี่ยถือว่ายังค่อนข้างใหม่พอสมควรนะครับไม่มีการแตกรายงานนะครับผมด้านข้างนี้ครับผมตัวแล้วก็ตัวลิ้นด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นในลักษณะของคล้ายๆอลูมิเนียมแต่มันเป็นพลาสติกนะครับผมตัวนี้นะครับมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับตัว LCI เนี่ยตัว change แล้วเนี่ยครับผมสังเกตได้ง่ายนะครับตัวไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็น LED แล้วนะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากบันไดด้านหลังนะครับผมคิ้วเนี่ยจะเป็นคิ้วลักษณะของโครเมียมนะครับผมตัวนี้ชุดแต่งของเขานะครับ AMG จะมีท่อคู่นะครับตัวนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมีท่อตัวเดียวแหละนะครับแต่ชุดแต่งเขาเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวบรรจุของภายในเนี่ยจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเบาะปรับนะครับตัวนี้สามารถปรับพับและสามารถใส่ของได้นะครับผมตัวถาดเก็บของด้านหลังนี่สามารถแกะออกได้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ใส่ของใหญ่ๆเข้าไปนะครับตัวนี้ชุดเครื่องมือนะครับผมของเขายังคงอยู่ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดพยาบาลฉุกเฉินนะครับหรือตัวลากตัวหูลากนะครับผมก็ยังคงอยู่ครบคันนะครับตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์นะครับเผื่อใครอยากไปแคมป์นะครับจะรู้ดีว่าตัวนี้มันใช้งานได้จริงนะครับเสียบไว้ตรงนี้เผื่อมีแคมป์ติดไฟปิ้งย่างก็ใช้ได้นะครับ SUV แบบนี้เหมาะสำหรับลุยๆอยู่แล้วนะครับผมสังเกตตัวคานด้านนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากๆไม่มีการบิ่นก็ถือว่ารถคันนี้ไม่มีการโดนโครงข้างของตัวด้านหลังมานะครับผมตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมก็สามารถเปิดและปิดเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมไม่ต้องใช้มือนะครับเปิดขึ้นมานะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะสวยงามแค่ไหน ในส่วนของด้านในนะครับก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะมีไฟ ambient light นะครับอยู่ฝังอยู่แอบๆอยู่ตามที่เปิดรถนะครับตรงนี้นะครับผมแอบอยู่ตรงด้านกล่องเท้านะครับผมตัวนี้นี่จะมีไฟจุดเล็กๆซ่อนอยู่นะครับคือปรับได้ประมาณ 12 เฉดสีนะครับคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ AMG เกตนะครับ AMG ตัวท้ายตัวด้านล่างพวงมาลัยจะเป็นลักษณะแบบตัดแบบนี้นะครับมี paddle shift พร้อมนะครับคันนี้เป็นเกียร์7 speed นะครับเป็นเกียร์มือผู้หญิงก็ใช้ง่ายผู้ชายก็ใช้ดีและที่สำคัญคือรถค่อนข้างที่ขับสนุกและขับสบายมากๆนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 58,000 กว่ากิโลนะครับคันนี้ก็ถือว่าวิ่งได้อีกยาวๆสบายๆเลยนะครับผมเมื่อกี้เพื่อนๆนะครับไม่เห็นใช่ไหมครับผมว่ารุ่นนี้มีกล้องท้ายรถไว้ให้เราดูด้วยแต่เมื่อกี้ในที่เราถ่ายไปไม่มีนะครับรุ่นนี้มันจะแอบอยู่ในตัวป้ายทะเบียนด้านบนของป้ายทะเบียนนะครับผมทุกครั้งที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวกล้องจะสไลด์ลงมาข้างล่างนะครับถือว่าเก็บงานได้ค่อนข้างดีพอสมควรกับ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับผมหลังคานะครับเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะครับผมก็เป็น2ตอนนะครับชอบมากๆนี่จะมีทั้งตอนหน้าและตอนผู้โดยสารด้านหลังนะครับสำหรับใครที่อยากดูดาวนะครับของมันต้องมีนะครับก็แนะนำเลยครับคันนี้ถือว่าทำให้ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับตัวแอร์นะครับเป็นตัวแยกอิสระนะครับฝั่งซ้ายและขวานะครับสามารถฝั่งซ้ายปรับได้เองนะครับฝั่งขวาปรับได้เองเหมือนกันนะครับอิสระเลยตัวนี้นะครับ cruise control คันนี้ก็ให้มาด้วยนะครับคันนี้ก็ถือว่าขับต่างจังหวัดก็ถือว่าสบายพอสมควรนะครับปรับไปที่สัก100ครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับก็รอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับในเรื่องของภายในนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับตัดกับตรงกลางที่เป็นลักษณะของกำมะหยี่นะครับผมแล้วก็ขลิบด้วยสีแดงด้ายแดงนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตพอสมควรภายในจะเป็นสีดำนะครับให้อรรถรสในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมไปลองนั่งด้านหลังดีกว่าว่ามันสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เมื่อก้าวเข้ามาด้านหลังเนี่ยครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างสะดวกสบายพอสมควรนะครับได้ว่าสะดวกสบายตะกุตะขะด้วยนะครับเบาะพรมด้านล่างนี้นะครับเป็นโลโก้ของ AMG นะครับของเดิมเขายังอยู่ครบคันนะครับก็ส่วนสูงผมประมาณ100เกือบ170นะครับก็ยังเหลืออยู่พอสมควรแต่ถามว่าแคบไหมสำหรับคนที่ส่วนสูงสัก175 180ผมว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องศีรษะที่ติดนะครับแต่ว่า space ของด้านหน้าที่หัวเข่าเนี่ยค่อนข้างกว้างสังเกตได้เลยนะครับว่าด้านหลังเขาจะเว้าไว้ให้เราสำหรับเนี่ยคือตั้งหน้าถ้าสมมติว่าคนตัวสูงนะตัวนี้เป็นเบาะตัวไว้สำหรับรองแขนนะครับแล้วก็ไม่ห่วงเลยในเรื่องของการที่จะมีตัววางแก้วนะครับบางรุ่นนี่ก็ถือว่าไม่มีตัววางแก้วน้ำนะครับไม่รู้จะงกไปทำไมนะครับด้านหลังมีสามารถปรับแอร์ได้ปรับทิศทางแอร์นะครับแต่ไม่สามารถปรับระดับของความเย็นได้หรือแรงลมได้นะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้นี่ห้องเครื่องนี่เป็นยังไงนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้คือเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบนะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างขับสนุกมากๆนะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบ 7 speed นะครับแล้วก็อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณสัก 12 กิโลลิตรประมาณนี้นะครับถ้าวิ่งในกรุงเทพวิ่งต่างจังหวัดก็อาจจะได้มากกว่านี้นะครับก็โดยรายละเอียดของเรื่องของโครงสร้างของตัวรถยนต์นะครับเราก็นั่งรับประกันพอสมควรว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักนะครับจากคานด้านข้างและด้านหน้านะครับเราตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้วว่ารถคันนี้ไม่มีการชนถึงโครงสร้าง ถือว่าผู้ซื้อไปปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะครับก็เรื่องของ service ต่างๆ ก็เข้าสู่ Mercedes-Benz ได้เลยนะครับคันนี้เพราะเป็นรถออกศูนย์ Mercedes-Benz มือเดียวนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ SUV ขับง่าย สบายกระเป๋าในราคาเพียงแค่ 1,399,000 บาทนะครับ ปีตัวรถปี 2017 นะครับ เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ สีดำเดิมจากโรงงานนะครับผมก็ใครที่สนใจก็รีบโทรมาเลยนะครับ ที่เบอร์ 0950005555 นะครับผมรีบติดต่อมาที่นี่มีรถสวยๆให้คุณเลือกอีกเพียบนะครับผมขออนุญาตฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คันหน้าผมจะมารีวิวคันไหนอีกก็ฝากกดติดตามกด subscribe พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมเดียลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวคันไหนอีกก็ติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.